ยา
ในท่านบอกว่า อยากจะได้ชีวิตเรา และเมื่อสักครู่นี้ ท่านทำแบบนี้ มันหมายความว่ายังไง
เมื่อครั้งแรกที่เราได้รู้ว่าเจ้าคือสายเลือดของมังสุรเดช เรามังคยอยอมรับว่าเรา โกรธแค้นเจ้ามาก และการกระทำของเรามันเป็นการระบายโทสะและโมหะ แต่ว่าตอนนี้ เรามังคยอได้สติกลับคืนมาแล้ว จึงทำให้รู้ได้ว่า เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร หากแม้ว่าเรายังขืนฆ่าฟันกันแบบนี้ต่อไป ความแค้นครั้งนี้มันคงไม่มีวันที่จะสิ้นสุดลงได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะขอจบความแค้นทุกอย่าง ไว้ที่ใจของเรามังคยอคนนี้ และเราก็จะขอให้คำสัญญาต่อเจ้า ว่าจะไม่มีวัน ที่เรามังคยอ คิดจะเอาชีวิตมังสุรเดชพ่อของเจ้าอีก
มังคยอ ข้าขอบใจมากเลยนะ ที่ท่านคิดแบบนี้ ข้าไม่เคยคิดที่จะโกรธหรือว่าจะเกลียดท่านเลย
ในการกระทำของเราเมื่อสักครู่นี้ เราไม่รู้ว่า เราจะขอโทษเจ้าอย่างไรดีแต่เรารู้สึกผิดจริงๆเจ้าโกรธเจ้าเกลียดเราหรือเปล่า
ไม่เลยมังคยอ ข้าพร้อม ที่จะให้อภัยท่านเสมอ อีกอย่างหนึ่งนะถ้าหากว่า มีการแก้แค้นกันต่อไป มันก็คงจะไม่มีความสงบสุขเกิดขึ้นคิดแบบนี้แหละดีแล้ว
แต่เจ้ารู้ไหม เพียงครั้งแรกที่เราได้เห็นหน้าเจ้า เราก็หลงใหลในความงามของเจ้าแล้วนะ อัศยา
เดี๋ยวกูไปดูให้นะว่าเรื่องอะไร
อะไรกัน เมื่อสักครู่น่ะยังจะเอาชีวิตเราอยู่เลย
ขอโทษจริงๆนะ
มาบอกรักซะแล้ว
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานปาดอุรา ต้องตราติดตรึง ตากลมเอวกลึง
กลมป่ะ
คิดถึงแต่ตา หวานหวาน
หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวสานหวานกิริยาหวานที่ตา แสนหวานซาบซึ้งสวงมานช่างหวานจับใจ สวรรค์คงส่งลงมา เจอ
หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ หรือต้องมนตราหรือนางฟ้า ลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตา ผู้นั้น
ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แห่งแสงจันทรา สบตายิ่งพางไว้วัน
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมีสักวัน จะมันมาจ้องมองตา จะไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรแล้ว
ข้าขอโทษจริงๆนะแพรสยา
พอได้แล้วไม่ต้องขอโทษแล้ว
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้าน รางวัลออนไลน์จากพี่น้องชม
แม่นกเล็กนะครับ
ไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
ขอบคุณแม่นกเล็กนะคะขอบคุณค่ะ สวรรค์คงส่งลงมา จ้า
หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ หรือต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตา
โอเคนะคะ
ผู้ นั้น
ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แห่งแสงจันทรา
คุณพี่เกด
สบตายิ่งพางไว้วัน
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมีสักวัน จะมันมาจ้องมองตา
ปลูกรักร่วมต้น
ปอย
มาสร้างกุศล ร่วมกัน คงมี สักวัน จะมันมาจ้อง มองตา ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนุกกันต่อจ้า
หากพี่ได้ควงแขนแม่แก้มขาวคงหยุดหัวใจ จากไปไหนมาไหนได้ควงแขนคงสุขสันต์บังอ่อนกลางคืนนอนฝันแม้กลางวันอาวรณ์ดวงใจเราร้อนรักบังอ่อนมากมายพี่เป็นชายที่หัวใจว่างพี่เป็นชายที่หัวใจว่างที่ก็เด่นน้องนาคิดฮอดจังเหลือกลอย
พูดออกมาหวานจังพี่เปิดใจทำฉันไม่เล่าปอยกับการรอคอยพี่เพลย์บอยวันไม่น้อยเลยนะพี่ตัวน้อย ต้องคอยโรยราจะจริงแค่ไหนที่พี่ชายพูดมา เชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่า เชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าอุตส่าห์ยังคำรักมาเปล่งภาษาเสียงเพลง
ไม่ต้องอีกครั้งแม่น้องแม่น้าโปรดจงช่วยรับฟังว่ารักน้องยังแจ่มแจ้งนี่คือเสียงร้องของศรรามนี่เองนี่คือเสียงร้องของศรรามนี่เองขับกล่อมบรรเลงเพื่อบอกรักแก้มใส ช่วยปรบมือให้ทีแม่งามคำเพื่อเป็นกำลังใจ
อ้าวจะเป็นยังไงแม่แม่ชมจะสุขสมแค่ไหนเป็นแฟนเจ้าขาแม่ต้องน้ำตาไหลพระเอกคนนี้รักน้องจริงเพียงใด ถ้าเจ็บระกำพอซ้อนดาเมื่อไร ถ้าเจ็บระกำพอซ้อนดาเมื่อไรแม่แม่จะใกล้ๆช่วยเปิดใจเป็นพยาน
หากพี่ได้ควงแขนแม่แก้มขาวคงหยุดเหงาหัวใจ จากไปไหนเมื่อไหนได้ควงแขนคงทุกแสนบังอ่อนกลางคืนนอนฝันแม้กลางวันอาวรณ์ดูใจเราร้อนรักบังอ่อนมากมายพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างพี่เป็นชายที่หัวใจยังว่างคิดว่าเด่นน้องนางคิดว่าจังเหลือเกิน
พูดออกมาหวานจังพี่เปิดใจทำฉันในเหล่าปอยตั้งตาจอคอยพี่เพลบอยวันไม่น้อยเลยนะนางเอกตัวน้อยรักต้องคอยโรยราแต่จริงแค่ไหนที่พี่ชายพูดมาเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าเชื่อยังไงพวกผู้ชายนักล่าผู้ชายยังคำรักมาเปล่งภาษา เสียงเพล
แม่ต้องอีกครั้งแม่น้องแม่น้าโปรดจงช่วยรับฟังว่ารักลูกยังแจ่มแจ้ง
ง
นี่คือเสียงร้องของศรรามนี่เองนี่คือเสียงร้องของศรรามนี่เองขับกล่อมบรรเลงเพื่อบอกรักแก้มใส ช่วยปรบมือให้ทีแม่งามคำเพื่อเป็นกำลังใจ
จะเป็นยังไงแม่แม่ชมจะสุขสมแค่ไหนเป็นแฟนเจ้าขาแม่ต้องน้ำตาไหลพระเอกคนนี้รักน้องจริงเพียงใดถ้าเจ็บรักกำพอซ้อนดาเมื่อไร ถ้าเจ็บรักกำพอซ้อนดาเมื่อไรแม่แม่จะใกล้ๆช่วยเปิดใจเป็นพยาน
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัล